วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX สำหรับใครที่สนใจและมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits กด game pass รับฟาร์ม บริการกด gem ให้กับ All Star และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วงสำหรับใครที่สนใจอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือจะประกอบคอมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมโอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกมของ Roblox Map All Star Tower Defense นะครับไม่ได้อัดวิดีโอนานนะครับผมหลังจากนี้นะครับผมจะอธิบายค่อนข้างยาวนะครับเนื่องจากว่ามันมีอัปเดตเข้ามานะครับเป็นอัปเดต small update นะครับทุกคนก็คือมาดาโอเนี่ยก็บอกไว้ว่าสัญญากับทุกคนไว้ว่าจะหาวิธีทำยังไงก็ได้ให้ได้ Emerald ได้ Gold หรือได้ Emer- อ่าได้เพชรเนี่ยง่ายๆนะครับผมก็อาจจะลง story หรืออีเวนต์อะไรต่างๆ ซึ่งตอนนี้เขาทำระบบใหม่ขึ้นมานะครับชื่อว่าระบบ Ticket นะครับหรือว่าตั๋วนั่นเองนะครับตั๋วนะครับที่เราได้จากอันนี้นะครับผมเนี่ยเห็นปะอันเนี้ยนะครับใน Battle Pass นะครับหรือว่า login แต่ละวันตอนนี้ก็คือจะเพิ่มเข้ามาก็คือ หนึ่ง วันเนี่ยถ้าเรา login นะครับตอนเจ็ดโมงเช้าเราจะได้สาม ticket นะครับทุกคนวิธีการดู ticket ก็อยู่ตรงนี้ครับด้านขวาตรงมุมตรง hut ตรงนี้นะครับสล็อตตรงนี้นะครับจะมีรูป ticket เขียวๆตรงนี้นะครับทุกวันนะครับจะได้ทีละสามอันนะครับตรงนี้อันนี้ผมมีหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือการที่ก็คือหนึ่งร้อย Robux ได้สามตัวนะครับทุกคนอันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับถือว่าเป็นการสนับสนุนไปแต่ผมขอแนะนำว่าไม่ต้องซื้อนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวมาอธิบายครับว่าตั๋วนั้นใช้ยังไงนะครับก็ดูเลยนะครับใครที่ไม่ได้กดไลค์วิดีโอนี้ฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีกันด้วยนะครับขออภัยที่ไม่ได้ทำวิดีโอนะฮะอันนี้นะครับด้านนี้นะฮะเราจะให้ดูนะครับนี่เราเกิดตรงนี้ใช่ไหมโลกหนึ่งนะครับให้มาดูตรงนี้นี่ครับจะเป็น require ticket นะครับเราต้องเลเวลสามสิบขึ้นไปนะครับระบบนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับแต่ขออธิบายที่อยู่ของมันก่อนนะครับทุกคนอันนี้คือโลกหนึ่งนะครับต่อมาโลกสองครับทุกคนให้ทุกคนไปโลกสองนะครับเผื่อคนที่อยู่โลกสองแล้วอยากจะลง ticket เหมือนกันนะอ่า ticket mode เนี่ยมันจะเป็นโหมดที่จะทำให้ทุกคนนั้นสามารถได้เพชรนะครับแล้วก็สุ่มตัวละครจากตู้ได้อย่างง่ายๆนะครับโดยการลงนะครับและต้องบอกไปก่อนนะครับว่าการลงแต่ละครั้งเนี่ยมันจะมี rate drop นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเดี๋ยวจะมีคนงงว่าเอ้ยพี่มันคืออะไรวะมันต้องทำยังไงนะครับต้องลงตัวอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะขออธิบายก็ง่ายๆครับถ้าเรา spawn อยู่ตรงโลกสองตรงนี้ใช่ไหมก็มาด้านซ้ายครับตรงนี้ครับด้านขวาสินะฮะถ้ามองตรงนี้นะครับ summon ใช่ไหมด้านขวาตรงนี้นะครับจะมีคำว่า Ticket Quest นะครับก็เข้าไปเลยนะครับผมนี่ตรงนี้จะไม่ require สามสิบเวลนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเวลร้อยแล้วนะครับก็เข้ามาปุ๊บตรงนี้นะครับนี่เข้าไปปุ๊บก่อนที่เราจะไปลงโหมดตั๋วนะครับให้เรามาที่ summon ครับทุกคนไอ้โหมดนี้นะครับจะมี reward ทั้งหมดสี่ reward นะครับทุกคนสี่ reward นะ reward แรกคือตู้ X นะครับก็คือจะสุ่มตู้อ่าเขาเรียกว่าอะไรจะสุ่มตัวละครจากตู้ X มานะครับผมเป็น reward นะครับต่อมาครับอันที่สองคือตู้ Y นะครับก็จะสุ่มมานะครับสุ่มมาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนี่ครับนามิ วาคุโกบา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 เนี่ยจะสุ่มมานะครับต่อมาตู้ G ครับผมตู้ G ก็คือตู้ทองนะครับตัวละครที่เอ่อ banner โกอ่ะเออตัวพวกนี้นะครับมันจะมีโอกาสได้อยู่เหมือนกันนะครับทุกคนนะครับแล้วก็จะมีคนถามว่าพี่ครับถ้าสมมติผมอยู่โลกหนึ่งแล้วผมยังไม่ได้ปลดล็อกตู้ Y นะครับแล้วผมลง ticket mode แล้วเลือก Y เนี่ยผมจะได้ตัวละครพวกนี้ไหมนะครับจะมีโอกาสได้เหมือนกันนะครับทุกคนมีโอกาสได้เหมือนกันนะแล้วก็อันที่สี่นะครับก็คือเพชรกับโกนะครับซึ่ง Ticket Mode นะครับมันก็มันจะเหมือนแบบด่าน story ทั่วๆไปนะครับทุกคนก็คือมี สิบห้า wave นะครับแล้วก็จะมี unit วิ่งนะครับซึ่งในโหมดนี้นะครับมันจะ random นะครับธาตุนะครับเราต้องเอาตัวละครที่ชนะธาตุเข้าไปนะครับทุกคนก็คือจะเพิ่ม damage อะไรประมาณนี้เข้าไปนะครับทุกคนยิ่งเราฆ่า unit เยอะนะครับผมก็จะมีโอกาสได้เพิ่มขึ้นนะครับแน่นอนครับว่ามันจะมี Extreme Mode แล้วก็ Normal Mode นะครับก็ถ้าเกิดเราเล่น Extreme Mode เนี่ยก็จะมีโอกาสเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับที่เราจะได้ banner ที่เราเลือกนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะขออธิบายแบบว่าละเอียดนะครับทุกคนเดี๋ยวจะมีคนแบบว่าสงสัยนู่นนี่นั่นยิบยิบย่อยๆนะครับอันนี้ผมเอาคำถามมาจาก All Star Hero นะครับทุกคนก็จะเป็น Official ที่เขาอธิบายแบบละเอียดมากๆเลยนะครับจะมีคนถามว่าพี่ครับในนั้นมีบอสนะครับแล้วผมฆ่าบอสเนี่ยเขาเรียก rate drop เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นไหมนะครับไม่เพิ่มนะครับทุกคนไม่เพิ่มนะครับต่อมานะครับถ้าเกิดเราเล่นกับเพื่อนเนี่ยนะครับและให้เพื่อนไป เอ เอฟ เค เนี่ยจะได้ไหมนะครับเพื่อนจะได้ไหมไม่ได้นะครับเพื่อนต้องช่วยกันฆ่านะครับคือง่ายๆคือยิ่งเราฆ่าเยอะนะครับผมยิ่งเรากำจัด unit ที่เดินออกมาเนี่ยเยอะเท่าไหร่นะครับ drop มันก็จะเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับถ้าเพื่อนเราไม่ทำการโจมตีหรือวาง unit เพื่อฆ่า unit เลยนะครับมันก็จะไม่ได้เลยนะครับทุกคนต่อมาครับผม Banner Y นะครับอันนี้ผมพูดไปแล้วนะครับ Banner Y เนี่ยถ้ายังไม่ปลดเนี่ยแล้วเราเลือกเนี่ยจะได้ reward ไหมได้นะครับทุกคนได้นะครับต่อมาครับเลเวลที่เราจะต้องใช้นะครับในการเข้าโหมดนี้นะครับเท่าไหร่นะครับสามสิบนะครับทุกคนจำไว้นะครับสามสิบนะครับถ้าเข้าโลกสองเนี่ยเล่นได้แบบการันตีเพราะว่าเราเลเวลร้อยขึ้นไปแล้วนะครับก็คือเกินสามสิบนั่นเองนะครับต่อมาเนี่ยไอ้ Ticket House เนี่ยมันอยู่ตรงไหนอันนี้ผมบอกไปแล้วนะครับทุกคนก็คืออยู่ตรงตรงนี้นะครับแล้วโลกหนึ่งก็คืออยู่ข้างๆนะครับรอบๆ spawn นะครับต่อมาครับในการได้ gem นะครับหรือว่าโกเนี่ยต่อการฆ่า unit เนี่ยจะได้ประมาณเท่าไหร่ gem เนี่ยได้ประมาณยี่สิบนะครับเขาบอกไว้นะประมาณยี่สิบนะผมคิดว่าเขาน่าจะผ่านแหละนะครับก็จะมีประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นะครับที่จะได้ gem นะครับแล้วต่อมาคือโกนะครับโกก็จะได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ นะครับทุกคนอันนี้ผมก็แล้วแต่นะครับว่าทุกคนนั้นอยากจะเลือก reward เป็น unit นะครับผมหรือว่าเป็นโกกับ gem เนี่ยแล้วแต่ และต่อมาครับผม ticket นะครับที่เขาเรียกว่า skip ticket กับ daily ticket เนี่ยเหมือนกันไหมนะครับจำไว้นะครับว่า ticket ที่เรามีตอนนี้นะครับคือนะครับไอ้ระบบนี้นะครับมันคือ ticket ธรรมดานะครับหรือว่า ticket quest นะครับทุกคนอันนี้นะครับ ticket เขียวนะครับเรียกว่า ticket เขียวก็ได้นะครับต่อมา ticket อันนี้เขาเรียกว่า ticket skip นะครับก็คือการ skip อันเนี้ยยังไม่มั่นใจนะครับว่าออกมาจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบไหนนะครับทุกคนอันนี้ผมยังไม่มั่นใจนะก็ต้องรอกันต่อไปนะครับย้ำนะครับว่า อ่า ticket อันนี้นะครับกับ ticket ที่ได้วันละสามอันเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับทุกคนไม่เหมือนกันนะอันนี้อันนี้คือ ticket ที่เอาไว้ลงเลือกตู้เลือก gem นะครับต่อมาครับอันนี้น่าจะเป็นคำถามสุดท้ายนะอันนี้คำถามสุดท้ายถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยลงไปเล่นปุ๊บแล้วเราแพ้เนี่ยเราจะได้ ticket คืนไหมหรือว่าจะสูญเสีย ticket ไปแน่นอนครับว่าลงโหมดนี้นะครับคือจะเป็นตั๋วในการจ่ายเข้านี้เข้าโหมดนี้เออพอเข้าในโหมดนี้ปุ๊บเราแพ้ปุ๊บเราจะไม่ได้ตั๋วคืนนะครับทุกคนตั๋วก็จะหายไปเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่าว่าหน้าตาของโหมดนี้เป็นรูปร่างหน้าตาประมาณไหนนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปเลยจะเข้าโลกหนึ่งนะครับหรือว่าโลกสองเนี่ยเหมือนกันนะครับและย้ำนะครับว่าวิธีการเข้าโหมดนี้นะครับต้องมีตั๋วนะครับอย่างน้อยหนึ่งอันนะต่อราวนะครับทุกคนแล้วก็ใช้ unit ที่เป็นธาตุก็ได้นะครับหรือว่าไม่เป็นธาตุก็ได้อันนี้ผมจะเอาตัวละครที่เป็นตัวต้นเกมไปหมดเลยนะครับแล้วก็ buff หนึ่งตัวแล้วก็ตัวเงินนะครับเรื่องตัวละครเนี่ยต้องลองเอาตัวละครที่เป็นต้นเกมหรือว่าธาตุเนี่ยเอามาลองดูนะครับซึ่งผมเอามาสามธาตุนะครับจะมีธาตุไฟธาตุน้ำนะครับแล้วก็ธาตุพืชนะครับเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าในนั้นจะเป็นธาตุอะไรเดี๋ยวลองดูกันนะครับทุกคนพอเราเข้าโหมดนี้นะเราก็จะสูญเสียไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ โอเคตอนนี้ผมเข้ามานะครับในโหมดของตั๋วนะครับ Ticket Quest นั่นเองนะครับอ่าเราเข้ามานะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเราจะมีหน้าตาแบบไหน โปรมเป็น map อะไรก็ไม่รู้นะครับใครที่รู้ก็รบกวนคอมเมนต์กันด้วยนะจ๊ะแต่คิดว่าน่าจะเป็นโหมดที่ รู้สึกน่าจะเล่นสนุกนะครับโอเค อันนี้ผมก็เป็น first time นะครับทุกคนนะครับเราจะเลือกโหมดไหนนะครับโอเคทุกคนเลือกโหมดไหนย้ำนะครับว่า normal mode นะครับก็คือ rate ปกตินะครับถ้าเป็น extreme นะครับ rate จะสูงขึ้นไปอีกแต่ว่ามันจะค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับแน่นอนว่าผมจะเล่น normal นะครับเพราะว่าผมยังไม่ชินนะแล้วก็เป็นการเล่นครั้งแรกด้วยนะครับใครที่เจ๋งๆก็ลองเลยครับ extreme นะครับมาครั้งแรกนะครับต่อมาครับเราจะทำการเลือกนะครับหรือว่า vote for reward type นะครับเราจะเลือกอะไรนะครับอย่างที่ผมบอกครับ banner X banner Y banner G แล้วก็ Go นะครับอ่าผมจะเอาอะไรนะครับเอาผมเอาเป็นทองแล้วกันเพราะว่าเอ้ยเอาเป็นเอาเป็น Y แล้วกันอ่าเป็น Y นะครับจะมีระยะเวลายี่สิบนะครับยี่สิบวิในการโหวตนะถ้าเกิดเราเล่นกับเพื่อนเนี่ยเราก็ต้องลองโหวตกันนะครับทุกคนอย่าไปโหวตอ่าเขาเรียกอะไรโหวต X คนหนึ่งโหวต Y คนหนึ่งนะแนะนำว่าโหวตเป็นไอ้นี่ไปนะครับโอเค อ่าเส้นทางก็จะประมาณนี้นะครับจริงๆเราต้องวางตัวเงินก่อนนะอ่ะเส้นทางจะประมาณนี้ครับ อ่าโอเคก็ค่อนข้างขดเคี้ยวเคี้ยวขดๆอยู่เหมือนกันนะต่อมาคือธาตุอะไรครับเป็นธาตุ Holy ครับทุกคน Triggered Monster นะครับเป็นธาตุ Holy นะครับอันนี้น่าเสียดายครับเพราะว่าดันนี้นะครับผมไม่ได้เอาธาตุ Dark มาเลยนะฮะ น่าเสียดายครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะทำการวาง unit สักตัวหนึ่งนะครับถามว่ายากขนาดไหนผมคิดว่ามันไม่น่ายากขนาดนั้นนะโอเคผมอนุญาตวางตัวนี้แล้วกัน มาวางแล้ว วางตัวนี้เลยจริงๆถ้าเราวางแบบว่าคอสคอสตรงนี้น่าจะเจ๋งอยู่เหมือนกันนะเออแต่ว่าเราไม่ทันนะครับเรามาดูครับเลือดเท่าไหร่ครับเลือดแค่สี่ร้อยสามนะครับสี่ร้อยสามซึ่งน้อยมากๆนะครับทุกคนตรงนี้นะผมอาจจะอัดยาวไปเลยนะ footage ตรงนี้อาจจะอัดยาวไปเลยตอนนี้ผมเอา Joan of Arc มานะครับ Joan of Arc ผมก็เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับแล้วก็ใส่ออฟไฟนะครับเนื่องจากว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครต้นเกมได้นะครับแล้วพออัพตันนะครับจะเป็นการโจมตีแบบ Full เอ โอ อี ซึ่งค่อนข้างโอเคนะครับ อ่ะอันนี้ผมเลือกโหมดที่อย่างที่บอกครับว่ามันเป็นโหมดที่อ่า normal mode นะครับเลือดมันก็จะน้อยนะครับถ้าเล่น extreme เนี่ยมันก็จะเลือดเยอะประมาณสิบเท่ามั้งเออประมาณนั้นแหละอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับโอเคผมก็จะวางตัวเงินนะฮะ อ่ะอันนี้เห็นปะ พอฆ่าปุ๊บเห็นไหมเราจะได้หนึ่งตัวนะครับยิ่งฆ่าเยอะนะครับ rate ยิ่งมานะครับนี่ได้มาแล้วหนึ่งตัวนะอย่างนี้ถ้าเกิดเราลง Extreme Mode นะครับก็ rate ก็จะเยอะขึ้นนะครับเผลอๆเราจะได้ตัวอ่าสี่ดาวด้วยนะครับนี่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  ดูซิดูซิ อันนี้ wave นี้ wave นี้ตายไหมตายได้ไหมยังไม่ได้โอเค นี่ครับก็จะมาเรื่อยๆครับนี่ฮะเป็น Holy นะครับอ่าดันนี้นะครับถ้าเป็น Holy ปุ๊บก็จะเป็น Holy กันหมดเลยนะ อันนี้ผมวางไว้ตัวเดียวนี้ผมก็ชิวๆเลยนะ อันนี้มีตัวแอร์อยู่ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางตรงไหนดีผมอยากวางแถวนี้มากเลยขออนุญาตวางตรงนี้แล้วกัน <laughs> ดูซิว่าจะ drop หรือเปล่า ผมหวังว่ามันจะ drop นะ drop ให้ผมหน่อย ปุ้ม ไม่ drop นะครับเราก็ลองวางดูครับลองวางดูว่าเราจะเล่นตรงไหนนะ เอาจริงโหมดนี้มันไม่ได้ยากนะครับเท่าที่ผมลองดูนะเนี่ยเลือดมันแค่พันหนึ่งเองนะครับเราวางตัวเดียวอ่า นี่ครับเราได้ Supreme Leader มานะครับก่อนเข้าโหมดนี้ก็เช็ค Inventory ดีๆนะอย่าให้ Inventory เต็มนะครับไม่งั้นมันจะ เข้าไม่ได้นะฮะไปอูริว นี่ครับเราอูริวนี่เป็นตัวละครที่ดีนะครับทุกคนเอามานะครับเป็นตัวละครต้นเกมที่เจ๋งอยู่พอสมควรนี่ครับผมนามินะครับ ไม่เป็นไรครับเราก็อัพไปเลย ยิ่งค่าเยอะ อ่า drop ก็ยิ่งเยอะนะครับนี่ฮะอย่างที่ผมบอกครับนี่ไงโอ้โห drop รัวๆ drop รัวๆ drop รัวมากครับ เป็นไงบ้างครับอันนี้ อูริว อ้าว drop อีกแล้วโอ้ สุดยอด โคตร spicy drop แบบไม่พัก นี่ครับทุกคนก็หมดประมาณนี้หมดเล่นง่ายๆครับ เราเสียอ่า ticket ไปเราก็จะได้อันนี้มาโหมดเนี้ยมันทำให้คนที่เป็นผู้เล่นใหม่นะแบบเวลสามสิบเนี่ยคือปัจจุบันเนี่ยเวลสามสิบเนี่ยมันค่อนข้างมาง่ายนะอัพขึ้นง่ายนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นช่วง weekend เนี่ยเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี คูณสองซึ่งมันดีมากๆครับมันดีมากๆขออนุญาตอัพตรงนี้เลยแล้วกันผมอยากจะให้มันเป็น Full เอ โอ อี นี่ไงตัวหนึ่งนี่ไงตัวหนึ่ง นี่ไงตัวหนึ่งโอ้โห โอ้โหซากุระมาอีก แหมดีจริงๆนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเมื่อกี้นะนี่เมื่อกี้ตัวนี้มันมันโจมตีแบบ Full เอ โอ อี ทีเดียวนะครับตุ้มเดียวนะครับหมดเลยนะฮะเฮ้ยดีตรงวางตรงนี้ดีกว่า เฮ้ยตรงนี้โจอาร์นี่ดีเหมือนกันนะทุกคนอ่านี่ได้อีกตัวแล้วฮะ อ่าลองดูนี่ครับหนึ่งหนึ่งตัวครับมาอีกแน่นอน นี่อ่ะเด้งอีกตัวหนึ่งโอ้โหเซ็งครับ มาอีกแล้วฮะ วันนี้โอ้โหมาอีกแล้วครับ โอ้โหมาอีกครับไม่มีสี่ดาวเลยนะฮะ ไม่มีสี่ดาวครับ นี่ครับมีแต่สามดาวปะโถเอ้ยถ้าเกิดเราจะ skip นะครับให้กด double click รัวๆไปนะนี่อย่างเช่นผมจะ skip ไปเงี้ยนะโอ้นี่ชิวๆครับโหมดนี้นะครับถ้าอยากได้ reward เยอะๆนะครับผมจะย้ำอีกทีว่าให้ลง Extreme Mode นะครับ อ่าเฮ้ย Oh my god damn ไม่ต้อง cap นะครับไม่ต้อง cap โอเคในที่สุดผมก็ได้มานะครับจะมีโอกาสได้มันก็คือสุ่มแหละเออ ตกใจอะไรอ่ะพี่ซีมันก็สุ่มอ่ะพี่ครับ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  เออนี่ครับถ้าใครคิดว่าโหมดนี้ดีนะครับรบกวนนะครับกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับนี่ผมจะได้แบบว่าให้คะแนนโหมดนี้ดีก็เอ้ย พี่โหมดนี้มันเจ๋งอยู่เหมือนกันนะเนี่ย นี่ครับโอ้ Supreme Leader โอ้ บาคุโกครับผม นี่ครับนี่ครับนี่ครับจริงๆนะผมแนะนำนะต่อให้ทุกคนเออตอนแรกผมอยากจะให้ทุกคนนั้นเอาตัวที่มันมันชนะธาตุมาโอ้ได้มาอีกแล้วครับชิวๆครับผมชิวๆได้มาสองตัวครับสำหรับห้าดาวนะฮะโอ้โหชิวมากครับโอบิโตะถามว่าตอนนี้ดีไหมนะครับแน่นอนครับว่าโอบิโตะตอนนี้ดีครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าโอบิโตะนะครับทำเป็นโอบิโตะหกดาวซึ่งค่อนข้างเก่งเลยนะครับแล้วผมได้มาสองตัวแบบนี้ นะครับไป อีโวแบบชิวๆเลยนะครับอ่าตัวนี้อาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้นะแต่ผมแนะนำตัวนี้นะตัวนี้นะครับโจนออฟอาร์นะครับได้จาก part นะ season แรกนะครับดีมากนะครับดีมากๆนะครับต่อมาครับก็เป็นอูริวนะอูริวก็ได้นะครับหรือว่าเจนอตก็ได้นะครับถ้าคนเวลสามสิบนะครับหรือว่า ใครที่เอ่อเวลสามสิบนะแล้วยังไม่ปลดนะแนะนำให้เล่นโหมดนี้นะครับตอนที่มีเอ่อโทโดโรกิมานะครับแล้วก็เอาแบนเนอร์ไวนะครับแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้ได้โทโดโรกินะเพราะว่าโทโดโรกิเนี่ยมันใช้แทนตัวนี้ได้นะเออ จริงๆตัวนี้ถ้าใส่ orb ระยะมามันก็จะมันจะค่อนข้างเก่งเลย แต่ถามว่าอันนี้เก่งไหมอันนี้ก็เก่งไม่ใช่ไม่เก่ง นี่ฮะโอ้โอ้หลังๆนี่คือเลือดเยอะมากครับดูดิ เลือดเยอะมากครับถามว่ากลัวไหมครับไม่กลัวครับเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าผมจะทำการ buff นั่นเองครับ buff ไปเลยครับ buff แบบโง่ๆไปเลยครับ แฟมบอสมาแล้วนะบอสเป็นบอสที่โอ้โห คือเหมือนขี้เกียจทำอ่ะเหมือนขี้เกียจปั้นโมเดลก็เป็น ticket แบบ ticket monster แบบนี้แล้วกันน่าได้มาสี่ดาวมาอีกตัวแล้วอ่าสวยอยู่สวยอยู่อ่าค่าบอสมีมีเขาเรียกอะไร rate drop สูงไหมไม่ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ก็คือแล้วแต่ดวงเหมือนกันนะ ก็คือมันก็คือเป็นหนึ่งใน monster ที่เรามีโอกาสฆ่าแล้วได้ drop นั่นแหละแต่ว่าถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับนี่อย่างเช่นอย่างเช่นผมเนี่ยฆ่าไม่ได้จบกันไปนะครับผมโหมดนี้นะครับ Ticket Mode นะครับผม Ticket Ticket นี่พอเราจบปุ๊บนะครับเราก็จะต้องทำการกลับมาที่ล็อบบี้นะครับแล้วก็ต้องเข้าไปในโหมดนั้นใหม่อีกรอบหนึ่งการเล่นหนึ่งครั้งนะครับเรามาดูครับว่าเสีย ticket เท่าไหร่ผมคิดว่าน่าจะเสียแค่หนึ่งนะมันจะน่าจะแบบว่าลงได้ สามรอบนะวันหนึ่งเห็นไหมครับว่า ticket นะครับมันจะมีนะครับผลทั้งหมดสามอันใช่ไหมเห็นไหมมันจะเป็นสีใสๆตรงนี้นะครับถ้าเราลงไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ticket จะหายไปอันหนึ่งนะครับถ้าเกิดเราอยากจะได้ ticket อันนี้นะครับให้เราทำการซื้อนะครับผมด้วย Robux หนึ่งร้อย Robux นะครับมันจะ refill ทั้งหมดสามอันนะครับทุกคนก็หมายความว่าทุกวันเนี่ยเราจะได้ Ticket เนี่ยกลับมา สาม อันตลอดนะครับ มันจะไม่ stack ไปเรื่อยๆนะ มันจะได้ทีละ สาม อัน สาม อัน สาม อันนะครับ ก็คือวันหนึ่งสามอัน ถ้าเรา login ถ้าสมมติว่าเราไม่เล่นวันนี้นะครับ ยังมี ticket สาม อันปุ๊บ login ไปอีกวันหนึ่งคุณจะได้เพิ่มมาเป็น หก อันไหมไม่นะครับทุกคน มันก็จะเป็น สาม อันเหมือนเดิมนะครับ เราก็ต้องเล่นนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นน่าจะเป็นโหมดที่ค่อนข้าง useful เลยนะทุกคน โหมดค่อนข้าง useful เลย ก็ใครที่คิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับ ว่าโหมดนี้อะไรยังไงนะครับ ผมก็ได้ตัวละครมาเยอะไหมนะครับอืมเออผมจะขอนับแล้วกันประมาณกี่ตัวนะครับสาม หนึ่ง สาม หก เก้านะครับผมเก้า สิบสอง สิบห้า สิบแปดนะครับผมยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ดนะครับสามสิบ สามสิบสามนะครับสามสิบหก สามสิบเก้านะครับสี่สิบสองตัวนะครับทุกคนได้หมดสี่สิบสองตัวนะทั้งหมดสี่สิบสองตัวได้ตัว Red Eye Warrior มาสองตัวนะครับก็คือห้าดาวนั้นสองตัวนะถ้าเป็นเพชรเนี่ยก็น่าจะได้ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเพราะว่าการ drop ครั้งหนึ่งก็จะได้เพชรมานะครับเอออันนี้ก็ไว้ฟาร์มเพชรได้เหมือนกันนะก็เดี๋ยวต้องรอดูครับว่าในอนาคตจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาหรือเปล่าในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับถ้าไม่ละเอียดขออภัยด้วยนะอันนี้ผมพยายามอธิบายแบบละเอียดแล้วนะครับทุกคน